ลุงขวัญทำอะไรคะ ดูลุงขวัญสิคะท่านผู้ชม
ตัดไผ่ครับ
โอ้โห
จะเอาไปค้ำต้นกล้วย
ชุดพร้อมมากเลย
แต่ในไผ่เรามีรังผึ้งอยู่
มีรังผึ้งอยู่ในกอไผ่
เผอิญ ตัดไปแล้วก็ต้องเอา
มีรังผึ้งอยู่ในกอไผ่ ลุงขวัญเลย
ป้าส้มมาถอยไปไกลๆนะเดี๋ยวมันออกมาน่ะรังเบ้อเร่อเลย
ใส่ พีพีอีเต็มที่เลยอ่ะ <laughs> ชุด พี พี อี พร้อม
เอาไว้ไหนดี
เอากองไว้แถวนั้นแหละค่ะ เดี๋ยวค่อยจัดการ นู่นค่ะ กล้วยข้างหลังนู่น ลุงขวัญจะต้องไปค้ำกล้วย ภารกิจวันนี้คือ
นี่
ค้ำกล้วยสองต้นค่ะ
รังมันอยู่นี่ นี่มันนอนอยู่เมื่อกี้ดึงมาเลยนั่นตอนนี้
ตรงนั้นมี
ตอนนี้มันสงบเดี๋ยวจะดึง
รังผึ้งค่ะ ตอนที่ลุงขวัญมา ตัดไม้ไผ่โดนไป กี่ตัวก็ไม่รู้ บุญอุบอิบ ทายาหม่องไม่นานก็หายค่ะ ยาหม่องอันนี้ป้าส้มชอบมากเลย เดี๋ยวจะพาไปดู มีไว้ประจำสวน ถ้าหยิบยาหม่องไม่ทันก็จะเป็นว่านตะขาบค่ะ สองอันนี้ช่วยกันได้ อ้าวลุงขวัญ ไม่เข็ดเลยจะเอากอเดิมน่ะ
ฮะ
จะเอากอเดิมไม่เข็ดเหรอคะ
ใช่จะสู้กับมัน
ไม่เอาค่ะ ถอยมาเอากอใหม่
เนี่ยมันอยู่นี่
ปล่อยเข้าไป
โอ้เท่ากับสองฝ่ามือเนี่ย
เดี๋ยวจะไปดูค่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะ ผึ้งหลวงรังใหญ่เลยค่ะ นู่นน่ะ กำลังก่อร่างสร้างบ้าน ขนาดเท่าจานใบใหญ่ได้เนาะลุงขวัญเนาะ
ฝาหม้อแล้ว
ฝาหม้อแล้วลุงขวัญบอกฝาหม้อ ฝาหม้อเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
เมื่อกี้โดนกัดไปสองทีแล้วโดนต่อยไปสองที
นี่มันคือ คือใบไผ่มันรกค่ะ มองไม่ค่อยเห็นหรอก แต่เห็นอะไรดำๆอยู่ข้างในเห็นไหมคะ นั่นน่ะ รังผึ้งหลวงค่ะ
อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนั่นน่ะ
ผึ้งหลวงค่ะ ปาลุงขวัญถอยไปทำกออื่นค่ะ ไผ่บ้านเรามีเยอะแยะ
ก็ผสมไปสิจะได้ตัดเดี๋ยวมันจะ นั่น
ปล่อยนะคะ กอไผ่บ้านเรามีเยอะลุงขวัญเลือกเอากออื่นค่ะ
เอาตรงนู้นดีกว่าลำใหญ่ๆ
อันนั้นเนื้อมันไม่แข็งค่ะลุงขวัญไผ่เลี้ยงน่ะ ไผ่รวกเนื้อแข็งกว่าค่ะ
มัน
ไผ่เลี้ยงเอาไว้กินหน่อค่ะ ใช้ลำได้แต่ความแข็งแรงสู้ไผ่รวกไม่ได้
มันลำ มันลำไม่ใหญ่พอตัดมาแล้วมันจะสั้นไง
เอาลุงขวัญเดินวนอยู่นี่แหละค่ะ เลือกไม่ถูกจะเอากอไหนดีเนาะ เอากอไหนดีเนาะ เอาเลือกไปนะคะ เดี๋ยวป้าส้มขอไป ทำงานจุดอื่นเดี๋ยวค่อยมาตรวจงานลุงขวัญอีกรอบหนึ่ง เสร็จแล้วค่ะผลงานลุงขวัญ แจ่มเลย นี่ค่ะขึ้นไปแล้วน้องเครือใหญ่หนักมาก มีทั้งหมดกี่หวีเนี่ยลุงขวัญ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ น่าจะสิบหรือสิบเอ็ดหวีค่ะ อีกสองเดือนเรามาเก็บผลผลิตกัน อีกเครือหนึ่งค่ะเดี๋ยวไปช่วยลุงขวัญค้ำอีกเครือหนึ่ง ช่วงนี้กล้วยออกเยอะเลยค่ะ ทยอยทยอยเก็บไป ป้าส้มพามาดูยาหม่องที่พูดถึงเนาะ วางทิ้งไว้เลยค่ะวางใกล้มือเลยยาหม่องโอสถ วางใกล้มือ โดนแมลงสัตว์กัดต่อยเมื่อไหร่ก็ยาหม่องนี่เลยค่ะป้าส้มชอบมากเลย เนื้อสีเหลืองๆเนาะ แก้วิงเวียนได้ด้วยนะ เนี่ย แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ป้าส้มใช้บ่อยๆก็คือนี่เลยค่ะ ว่านตะขาบ บางคนก็เลี้ยงเป็นไม้มงคลเขาก็เรียกว่าบันไดสวรรค์ค่ะ ป้าส้มใช้ประจำเลยเวลาโดนแตนต่อยป้าส้มก็วิ่งมานี่เลยค่ะ วิ่งมาแล้วก็มาเด็ด เด็ด เด็ดอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เด็ดเอาอย่างเงี้ย แล้วก็เอายางเขาเนี่ย ยางเขานี่แหละไปจิ้ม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 ตรงที่โดนต่อย ก็ช่วยให้หายปวดได้เร็วค่ะ นี่นะขยี้ขยี้ใบ กิ่งก้านไปด้วยเลยก็ได้ค่ะ แบบเนี้ย อันเนี้ยก็ช่วยหายปวดได้เร็วค่ะ แล้วก็ ทายาหม่อง ร่วมด้วยช่วยกัน ก็เห็นผลดีนักแล